เราเจอตัวเลนแล้วนะครับ เราเจอ โอ้ย ตัวเลนอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับผม Nkaus saum qhov tso tso qhov loj tshaj plaws saud. ตรงนี้นะครับ ตัวเลนนะครับ ตัวเลนใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป เอา หาย Ntshai tsam nws mus nram cov nplooj tsaus tsaus na. อยู่ตรงนั้น Tsis nqis li os na qab na. ดูสูงมากๆ เลยนะครับ ตรงนั้นมาถึงดิน ตรงนี้มาถึงที่ดินนะครับ หน้าดินนะครับ สูงประมาณ น่าจะ 100 เมตรนะครับ สูงมากๆ นะครับ เราไม่กล้าที่จะขึ้นไปนะครับ เรามาตามล่าหาตัวเลน เราเจอ แล้วก็โทรนายพรานมานะฮะ เพราะว่าใกล้ๆ บ้านนะครับ หมู่บ้านอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่ไกล ก็ขึ้นไปตรงนี้ก็มีเส้นทางรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เลยเอารถมอเตอร์ไซค์มานะครับผม ซึ่งก็ Zoo thov ko ซึ่งตัวเลนนะครับ เข้าฮูแล้วนะ นี่ตรงนี้มีฮูนะครับผม ดู นี่ มีฮู มีฮูเขาตรงนี้นะครับ นี่ เราจะให้น้องชายนี่ขึ้นไปนะครับ โอ้โห เราเอาโทรศัพท์ไปไต่ดูนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่า อยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับ นี่ รัง
นกเลี้ยงแล้วก็ โอ้ ปอกเก้าลูกก็แล้ว
นี่รังนกนะครับ มีไข่สองหน่วยนะครับผม ดูน้องชายนะครับ น้องชายขึ้นไปนะฮะ สองคนเลยนะครับผม So we let my younger brother up the tree again because we forgot to bring some lights. We can't see in the hole. There is a hole over there, and the animals just get in, and we need that animal, and we bring some lights to the hole.
โอ้ นะ น้องชายขึ้นไปนะ ไม่มีไฟฉาย เพราะว่ามันมีฮู มีรูที่ตัวเลนเข้าไปแล้วนะครับผม รูอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ที่ตีนนะฮะ ตีนพี่ชายนะฮะ รูอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ที่ให้น้องชายขึ้นไปนะครับผม เอาไฟฉายขึ้นไปนะครับ ดูนี่ โอ้ ดูเห็นแล้วนะครับผม ตัวเลนนะครับ So the animals in the hole. For sure, 100% is in the hole. So now I'm get down over there. Prepare for the animal before the animal นะครับ ตัวเลนนะครับ ก็จะตกลงมานะฮะ ตอนที่เราเอาไม้ ฮะ ชุตุ เอาตัวเหรอ น่าจะสองตัวนะครับผม น่าจะสองตัว เห็นแล้วนะครับ ตัวเลนอยู่ในเลยนะครับผม ซึ่งเราก็จะเอาน้องหมาไปอยู่ข้างในนี้นะฮะ ข้างหลังนี่นะฮะ เพื่อรอดูว่าเวลาที่เราเอาไม้ขีดลงไปนะ มันก็จะออกมาแล้วมันจะโดดมานะครับ ตัวสัตว์นั้นนะ ตัวเลนนะจะโดดมา แล้วก็เอาน้องหมาไล่ตามเลยนะครับผม ซึ่งเราก็จะเอา PCP นะครับ นี่ลงไปนะครับ So now we will bring the PCP down there for prepare the animal will fall down and we will catch that animals. So let's go down there. Oh my, so high, about 100 meters from top over there down over there. So let's go down there. This is my ไอ้เคยนะครับ ใหญ่ประมาณนี้นะ โอ้ ใหญ่ ตัวใหญ่นะ ดู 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 สูงมากๆ นะครับ นี่สองคนเลยอยู่ด้านบนนะครับ ตัวเลนนะครับ ซึ่งเราจะอยู่ตรงนี้รอท่าให้ เพราะว่าเราเอาไม้นะฮะ เข้าหูลงไป แล้วก็ตัวเลนจะกลัว แล้วก็จะออกมา จะกระโดดมา แล้วก็เราจะตามไปนะฮะ มีน้องหมา น้องหมานี่เก่งมากนะครับ น้องหมาไล่มานะฮะ น้องหมาเนี่ย อะไรลูก มานี่ เตรียมตัว ไล่มา เห็นขึ้นต้นไม้นะครับ เราก็เลยขึ้นไปดู เพราะว่าแน่ใจว่าต้องอยู่ตรงนั้นนะ เราขึ้นไปดูอยู่ตรงนั้นจริงๆ นะฮะ So this is my dog. So she is really, really good at about About all the animals smelling. When the animals come here and come through around here, and she know the smell of the animals, and she just following, just follow the animals, and where is the animal, and we will go and catching the animal. Very, really easy to catching animals because the dog, because she, the dog นะครับ นี่อีกคน <laughs> สูงมากๆ นะครับ สูงมากนะครับ นี่ ตรงนั้น <laughs> ได้แล้ว จับได้แล้วนะครับผม แต่ยังอยู่ในฮูนะฮะ อุย ตัวเขา ได้นะฮะ ดู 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 เห็นจับแล้วนะครับ จับแล้ว จับแล้วนะครับ โอ้ย ตัวเขา ต่อเราซี่จอเลย <laughs> ได้แล้วนะครับ เฮ้ย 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 Tuav khawv, txhob ntaus kom tuag, ciaj ciaj thiaj li na. Muab khiav, muab tsho qhwv kom nkaum hauv tes tsho na. Tuav caj dab ob leeg tuav. เรามัดไว้แล้วนะครับ We use the wire like this, like this to tie on the animals. I don't know the name of that animals. So we threw from up there down here. So let's see how we do it. เราก็จะโยนลงมานะครับ มัดมือไว้แล้วนะครับ โยนลงมาตัวเลนนะครับ ดูจะเป็นตัวยังไงนะฮะ พูดถูกหรือเปล่า ภาษาไทยตัวเลนนะครับผม ดู โยนลงมาแล้วนะครับ Now we threw, come here. ดู จู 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 Wait, wait. Wait, wait, จู Wait, จู จู Wait โอ้ nkag khiav. Wait, ดู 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 ตัวใหญ่มากนะครับ Wait, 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 wait มานี่ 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 โอ้ โอ้ จู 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 Wait มานี่ Wait นี่ น่ากลัว เอ้ย เฮ้ย ได้แล้วนะครับ Wait มานี่ Wait มานี่ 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 Come here, come here. She's coming. Wait, wait, wait.
Cas aub tsis mob siab li. <laughs> ได้นะฮะ ได้เลยนะครับผม ซึ่งเรามาดูว่าใหญ่ขนาดไหน ก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ใหญ่ที่สุดนะครับ แต่ก็ใหญ่มากๆ นะครับผม นี่ นี่ ฮะ Ab tsi, hlua los, cov los. Khi aub los, khi aub los khi nab qab na. ได้แล้วนะครับ นี่ มาแล้ว เอานี่ Ua, loj kawg kab. Tsis tshua loj ib yam. Ub, loj dua xov tooj, lub plab loj dua. Npaj nplawm xwb. Daws li, koj daws koj nqa thaij. Koj twb nplawm mas xa yus xiav loo xiav loo. นี่ตัวใหญ่มากนะครับ โอ้ ส่ำแขนนะครับ Very big one. From there, this guy and this guy is the hunter. นักล่า พราน นายพรานนะฮะ กล้าขึ้นไป เราไม่กล้าขึ้นไปนะครับผม ซึ่งนายพรานนะฮะ ขึ้นไปได้ เราขึ้นไปไม่ได้ ตัวใหญ่มากเลยนะครับผม กลับบ้านแล้วนะครับผม ซึ่งเราก็ได้ตัวพอสมควรเลยนะครับ ตัวใหญ่มากๆ เลยนะครับ เราก็จะไปทำเมนูนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายตอนเมนูให้ดูว่าอร่อยหรือเปล่า แต่เรื่องอาหาร ทำอาหารกินเนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะ ดูเมนูนะฮะ โอ้ อร่อยนะครับ Delicious. หลายคนอยู่นะฮะ Ib koog mas hais no. Qab kawg, qab kawg.
คำใหญ่ๆ เลยนะครับ ไข่นะฮะ Tsis paub li. Noj tas nej ua. Qhaub xoo. Good morning. Thaum nej yau cov laus no mas good morning. Nyob pw phau xwb. เจียวมะเขือนะฮะ
Lawv pag tej tias tej pw tau.
ดูมือนะครับ ดู